การบำรุงเลี้ยงผู้แรกเชื่อ สัปดาห์ที่ 5 โครงร่าง แผนการบริหารของพระเจ้าและการมอบถวายตัวเพื่อรักองค์พระผู้เป็นเจ้า วันพุธ เลขอาราบิก 3 พระเจ้าทรงทำให้แผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระองค์สำเร็จลุล่วงโดยการแจกจ่ายของพระองค์ ซึ่งจะแจกจ่ายตัวของพระองค์แก่มนุษย์ โดยในขั้นที่ 1 คือการกลายเป็นเนื้อหนัง ขั้นที่ 2 คือการกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ในวงเล็บ โยฮันบทที่ 1 ข้อ 1 ข้อ 14 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 45 ขอ เลขอาราบิก 4 พระคัมภีร์กล่าวถึงแผนการบริหารของพระเจ้าเป็นพิเศษ พระเจ้าทรงกลายเป็นมนุษย์เพื่อให้มนุษย์กลายเป็นพระเจ้า คือโครงร่างของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม 1 โยฮันบทที่ 3 ข้อ 2 สัปดาห์ที่ 5 วันพุธ ข้อพระคัมภีร์ โยฮันบทที่ 1 ข้อ 14 พระคำนั้นได้กลายเป็นเนื้อหนัง และได้ตั้งพลับพลาอยู่ท่ามกลางเรา บริบูรณ์ไปด้วยพระคุณและความเที่ยงแท้ 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 45 แต่อาดามคนสุดท้ายได้กลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต 1 โยฮันบทที่ 3 ข้อ 2 ท่านที่รักทั้งหลาย บัดนี้เราเป็นบุตรของพระเจ้า และยังไม่ปรากฏว่าต่อไปเบื้องหน้านั้นเราจะเป็นอย่างไร แต่เรารู้แล้วว่าพระองค์จะมาปรากฏ เราก็จะเป็นเหมือนกับพระองค์ เพราะว่าเราจะเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นนั้น การแจกจ่ายของพระเจ้ามีเพื่อแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระองค์ แผนการบริหารของพระเจ้าคือจุดมุ่งหมายของพระเจ้า ส่วนการแจกจ่ายของพระเจ้าคือกระบวนการของพระองค์ พระเจ้าต้องการบรรลุถึงแผนการบริหารในการแจกจ่ายตัวของพระองค์เข้าสู่มนุษย์ พระองค์จึงต้องผ่านกระบวนการแห่งการแจกจ่ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นการแจกจ่ายของพระเจ้าจึงมีเพื่อแผนการบริหารของพระเจ้า ขั้นที่ 1 การกลายเป็นเนื้อหนัง ในการที่พระเจ้าจะทรงแจกจ่ายตัวของพระองค์แก่มนุษย์นั้น ขั้นแรกพระองค์ได้ทรงกลายเป็นเนื้อหนัง ซึ่งก็กลายเป็นมนุษย์นั่นเอง โยฮันบทที่ 1 ข้อ 14 ขณะที่พระองค์ทรงอยู่ในเนื้อหนังนั้น ด้านหนึ่งพระองค์ทรงเป็นพระเมษโปดกของพระเจ้า ที่มาขจัดความบาปของมนุษย์ ในวงเล็บข้อ 29 อีกด้านหนึ่ง พระองค์ยังทรงเป็นงูทองเหลือง ซึ่งบ่งชี้ว่าในการกลายเป็นเนื้อหนังของพระองค์นั้น พระองค์ได้กลายเป็นลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาป โรมบทที่ 8 ข้อ 3 ซึ่งก็คือรูปทรงของงูทองเหลือง ที่มีเพียงรูปร่างของงู แต่ไม่มีพิษงู ขณะที่พระองค์ทรงอยู่ในเนื้อหนังและถูกยกขึ้นบนกางเขนนั้น พระองค์จึงทรงทำลายซาตานผู้เป็นงูโบราณ โยฮันบทที่3ข้อ14บทที่12ข้อ31นอกจากนี้ยังมีอีกด้านหนึ่งคือ พระองค์ทรงเป็นเมล็ดข้าวสาลีเมล็ดหนึ่งที่ตกลงในดินและตายเพื่อที่จะปลดปล่อยชีวิตของพระเจ้าออกมา ในวงเล็บข้อ 24 ขั้นที่2การกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ในการที่พระเจ้าจะทรงแจกจ่ายตัวของพระองค์แก่มนุษย์นั้น ขั้นที่2พระองค์ได้ทรงกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต1โครินธ์บทที่15ข้อ45ขอ พระคริสต์ซึ่งเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตทรงให้วิญญาณของเราบังเกิดใหม่ก่อนเป็นอันดับแรก โยฮันบทที่3ข้อ5ถึงข้อ6เพื่อให้เราได้รับมาซึ่งชีวิตที่นิรันดร์ของพระเจ้า นอกเหนือจากชีวิตมนุษย์ที่เรามีอยู่ตามธรรมชาติ ชีวิตนิรันดร์นี้ก็คือแหล่งกำเนิดใหม่และองค์ประกอบใหม่ของคนใหม่ ต่อจากนั้นพระคริสต์ซึ่งเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ก็ทรงแผ่ขยายออกไปจากวิญญาณของเราเพื่อจะทำให้จิตของเราถูกเปลี่ยนแปลง หากเราร่วมมือกับการเคลื่อนไหวและการงานของพระวิญญาณองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งอยู่ในตัวเรา ด้วยการนำความคิดซึ่งเป็นส่วนสำคัญของจิต ไปตั้งไว้ในวิญญาณ ความคิดของเราก็จะถูกเปลี่ยนใหม่ โรมบทที่12ข้อ2เมื่อความคิดของเราถูกเปลี่ยนใหม่ ส่วนอื่นๆในจิตซึ่งก็คือความตั้งใจและอารมณ์ก็จะถูกเปลี่ยนใหม่ตามไปอย่างอัตโนมัติ ในที่สุดพระองค์ก็จะทรงเปลี่ยนแปลงร่างกายของเราไปด้วย โดยให้ร่างกายของเราได้รับการไถ่ ได้เข้าสู่สง่าราศีของพระองค์ เพื่อทั้งตัวของเราจะได้เหมือนกับพระองค์อย่างสิ้นเชิง บทที่8ข้อ17ข้อ23ฟิลิปปีบทที่3ข้อ21 1โยฮันบทที่3ข้อ2นี่คือการสำเร็จสุดยอดแห่งการช่วยให้รอดของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวถึงแผนการบริหารของพระเจ้าเป็นพิเศษ พระคัมภีร์ทั้งเล่มเป็นหนังสือที่กล่าวถึงแผนการบริหารของพระเจ้าเป็นพิเศษ และพันธสัญญาใหม่ก็เพ่งความสนใจที่การสำเร็จสุดยอดแห่งแผนการบริหารของพระเจ้าเป็นพิเศษ ดังนั้นพันธสัญญาใหม่จึงกล่าวถึงแผนการบริหารของพระเจ้าอย่างถี่ถ้วนเป็นพิเศษ ด้วยเหตุนี้เปาโลจึงเขียนจดหมายไปบอกให้ทิโมธีกำชับและตักเตือนบางคนที่สอนหลักธรรมที่แตกต่างออกไป อย่าได้สอนในสิ่งที่แตกต่างออกไปอีก สิ่งที่แตกต่างออกไปหมายถึงอะไร สิ่งเหล่านี้ก็หมายถึงสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับแผนการบริหารของพระเจ้านั่นเอง 1 ทิโมธีบทที่1ข้อ3 พระเจ้าทรงกลายเป็นมนุษย์เพื่อให้มนุษย์กลายเป็นพระเจ้า คือโครงร่างของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม พระเจ้าทรงกลายเป็นมนุษย์เพื่อให้มนุษย์กลายเป็นพระเจ้า คือโครงร่างของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม พระคัมภีร์ทั้งเล่มล้วนอธิบายถึงแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า แต่พระองค์ทรงให้กำเนิดเราเป็นลูกของพระองค์ พระเจ้าทรงให้กำเนิดเรา เราก็คือลูกของพระเจ้า นอกจากนั้นพระเจ้ายังประสงค์ที่จะดำเนินการบนตัวเรา จนถึงขั้นที่เราเหมือนกับพระองค์อย่างสิ้นเชิงอีกด้วย 1 โยฮันบทที่3ข้อ2 อาดามถูกเนรมิตสร้างให้มีพระฉายาและพระลักษณะของพระเจ้า ต่อมาพระเจ้าทรงตั้งต้นไม้แห่งชีวิตไว้ที่นั่น เพื่อให้มนุษย์ที่มีฉายาของพระเจ้าได้ต้อนรับพระเจ้าเข้าไปเป็นชีวิตในตัวเขา แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงให้เรามองเห็นอย่างชัดเจนว่า เราเป็นพระเจ้าในด้านชีวิตและนิสัย ไม่มีส่วนในฐานันดรความเป็นพระเจ้าแต่อย่างใด สมมุติว่าบิดาเป็นกษัตริย์ ก็ไม่ใช่ว่าราชบุตรราชธิดาทุกคนจะเป็นกษัตริย์กันได้หมด สาเหตุที่พระเจ้าทรงทำเช่นนี้ ก็เพื่อที่จะก่อกำเนิดพระกายให้กับพระคริสต์ และเพื่อก่อกำเนิดกายอินทรีย์ให้กับพระเจ้าตรีเอกภาพอีกด้วย การปรากฏที่สุดยอดของสิ่งนี้ก็คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่